เขาบอกว่าแหวนแถมพี่กูบอกเลย ถ้าเรียกกูว่าพี่อะแหวนแถมพี่นะน้อง
โอ้โห
ไหนทำไมมึงลองเรียกกูว่าพี่หน่อยไม่ได้ไง
ทำไมกูไม่อยากมีมึงเป็นพี่ด้วยวะ
แล้วทำไมมึงต้องไม่อยากมีกูเป็นพี่วะ ฮะ
โอ้โห
กูดูแลดีขนาดนี้เรียกเฮียพัดดิ เฮียพัด เฮียพัด เฮียพัด
เฮ้ยพ่อมา
ตลกไหม
อะไร
ไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะน้องปานน้องปาน
อุ้ย อะไรเรา อุ้ย เจ็บ
แบบนี้ไม่ถูกต้องเลยนะ
อุ้ย มันเห็น
ไอ้พัด มึงสองคนอะไรกันเนี่ย
อ๋อ เพื่อนกันนะวะเล่นกันเฉย
เพื่อนกันเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ ฮะมึงจะโกหกป้าไปถึงไหน
พัดเปล่าโกหกนะป๊า คือ ไม่ก็แค่เล่นกันน่ะ
มึงคิดว่าป้าโง่มากนะเหรอ
คุณอาครับใจเย็น
อย่าเสือก
ป้า ป้า มีอะไรไปคุยกันที่บ้านป้า ป้าใจเย็น
ป๊า
อะไร
ป๊าอยากรู้ใช่ไหม ผมกับมันเป็นแฟนกันอะ
พัด
เราเป็นแฟนกัน โอเคยัง
ไอ้เหี้ยมึงก็รู้ว่าบ้านมันกับบ้านเรามันเป็นยังไงไอ้พัด
ป๊าพัดรู้ แต่พัดรู้เยอะกว่าที่ป๊าบอกอีกนะ
อะไรมึงรู้อะไร
ให้พัดพูดไหม เรื่องป๊ากับแม่มันอะ
มึงจะพูดอะไรไอ้พัด
ป้า
ฮะ
ป้ากลับบ้าน พัดกลับ
ไม่ต้อง มึงไปเคลียร์พ่อมึงเถอะ ไม่ต้องห่วงกู
มึงโอเคหรือเปล่า
มึงไปเคลียร์พ่อมึงเถอะ
กูโอเคไว้มึง
กูบอกให้ไปเคลียร์กับพ่อมึงไง
กูโอเค
กูบอกให้ไปเคลียร์พ่อมึงไง ไปดิ
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่น